สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช็อปมะขามเฒ่าช่องใหม่นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 20 แล้วนะครับ ขอออกนอกสายหน่อยวันนี้มารวมพระ วัดโฆสิตารามนะครับ หรือชุดง่ายๆง่ายๆเรียกชุดของหลวงพ่อกวยยกชุดเลยนะครับ ผมเก็บสะสมไว้นานมากแล้ว เก็บสะสมไว้นานมากแล้วนะครับ ก็เอาออกมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ หากพี่ๆ FC ท่านไหนเห็นแล้วชอบ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ <coughs> ช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว3ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ 0637973771 นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์สามารถแอดไลน์ได้ แล้วก็มี QR code ของ LINE นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลย ก็ EP นี้มีหลวงพ่อกวยล้วนๆเลยนะครับ หลวงพ่อกวยล้วนๆเลยนะครับ แทบจะรวมชุดของหลวงพ่อกวยเลยนะครับ ขาดบ้างเป็นบางชิ้นนะครับ ผมรวบรวมไว้นานมากแล้ว ก็ อยากเอาออกมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับ เพื่อพี่ๆท่านไหนกำลังมองหาอยู่ หรืออยากได้ไปบูชาก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย ก็ สวยๆทุกชิ้นเป็นพระบ้านๆนะฮะ สไตล์บ้านๆสวยๆเลยนะครับ ผมเหมามาแต่ละที่รวมๆกันมานะครับ ก็แยกแบ่งปันสรรส่วนออกมาได้เท่านี้นะครับ ก็หากพี่ๆ FC ท่านไหนชอบก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ช้าไม่ได้เลยนะครับ EP นี้ผมบอกเลย เพราะว่าพี่ๆ FC ทุกๆท่านนั้นชอบหลวงพ่อกวยมาก และกระแสก็กำลังมาแรงด้วย ก็มาเริ่มกันที่รายการแรกเลยแล้วกันนะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม เหรียญฝาบาทนะครับ ออกปี 2504 นะครับ นี่ออกรุ่นแรกเลย นี่นะครับ มีรอยจานเต็มองค์หลวงพ่อเลยนะครับ นี่นะครับ เหรียญสวยมากๆนะครับ ผมเก็บไว้นานมากแล้วด้วยเหรียญ ผมเคยได้มาครับแบบนี้แล้วก็มีพี่ๆ FC แบ่งไปนะครับ นี่อันนี้กระแสกำลังมาแรงมาก นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม หลังหนุมานออกปี 21 นะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะฮะนี่ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ข้างหลังเป็นปีหนุมานหลังปีหนุมานปี 21 นะฮะ นี่นะครับ หากพี่ FC ท่านไหนชอบนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ นี่ขอบตัดจะมีอย่างนี้นะครับ จะมีนูนๆนะครับ ขึ้นมานะฮะ นี่นะครับ มี2เหรียญนะครับ ผมได้มาคู่กันอยู่ในกล่อง2เหรียญ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเหมือนกันนะฮะ ออกปี2521อันนี้เป็นหลังยันนะครับ นี่เหรียญหลังยันนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ หากพี่ FC ท่านไหนชอบติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับด่วนๆเลยนะครับ ราคาไม่แรงอย่างที่คิดผมพูดเลย ราคาไม่แรงอย่างที่คิด <coughs> นี่ อันนี้เป็นรูปถ่ายปี21เหมือนกันนะครับ รูปถ่ายเต็มองค์ หลังจีวรนะครับ ของหลวงพ่อกวยวัดโกสิตาราม นี่เป็นภาพหนังไก่เลยดูนะดูย้อนๆอย่างเงี้ยถึงจะเห็นนะครับ หาดูยากนะภาพคมนะครับสวย สวยดูง่ายนะครับ นี่ เลี่ยมพลาสติกออกจากวัดเลยเดิมๆนี่นะครับ เดิมๆเลยนะครับแบบนี้ นี่ อันนี้เป็นศิวลี งาแกะนะครับ ศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับเป็นงาแกะนี่นะครับมีรอยจานด้วย นี่ มีรอยจานด้วยนะครับ ศิวลีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม นะฮะ เป็นงาแกะนะครับ นี่ อันนี้เป็น กุมารนะครับกุมารหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเหมือนกันวันนี้มาสายวัดโคสิล้วนๆเลยนะครับนี่กุมารงาแกะถือถุงเงินถุงทองนะครับ นี่ ข้างหลังก็มียันนะครับมีรอยยันมีรอยจานนะครับ นี่ เก่าขุยขึ้นเลยนะครับ งา ดูง่ายๆทุกชิ้นนะครับวันนี้ นี่ตรงนี้ เป็นศิวลีตะพายย่ามนะฮะ ศิวลีตะพายย่ามหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามยุคต้นๆเหมือนกันนะครับ นี่เป็นเนื้อดินผสมผงนะฮะ สวยๆเลยนะครับ ดูง่ายๆทุกชิ้นครับวันนี้บอกเลยดูง่ายทุกชิ้นพระผม ของหลวงพ่อกวยทั้งนั้นนะฮะวันนี้มาออกนอกสายเลยนี่อันนี้แหวกม่าน ข้างเรียบหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนื้อดินผสมผงนะครับนี่ อกใหญ่ อกตึงๆเลยครับ นี่ คมแบบนี้สวยแบบนี้ หาดูยากนะครับ นี่ครับม่านสวยๆอกตึงๆนะครับอกใหญ่ๆ นี่หาดูยากนะครับ ราคาเช่าหากันอยู่แพงนะครับตอนนี้บอกเลย แพงนะครับ นี่ แน่นๆ แน่นๆเลยนะครับ แหวกม่าน นี่ อันนี้ก็เป็นแหวกม่านเนื้อผงน้ำมันเหมือนกันนะฮะเนื้อดินผสมผงน้ำมันนะฮะ นี่ข้างเรียบหลวงพ่อกวยพิมพ์เล็กนะครับ นี่ สวยๆเลย พิมพ์เล็กอกใหญ่เหมือนกันนะครับ เกศทะลุเลยสวยๆคมๆดูง่ายๆนะฮะ นี่นะครับ นี่ ความสวยของเนื้อพระ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ องค์นี้เป็นแหวกม่านข้างเม็ดหลวงพ่อกวยพิมพ์เล็ก นี่นะครับ นี่ เป็นเนื้อดินผสมผงน้ำมันเหมือนกัน ความคมไม่ต้องพูดถึง นี่นะครับ ให้ดูกันสวยๆชัดๆไปเลยวันนี้ ว่าผมมีของหลวงพ่อกวยเยอะมาก คนชัยนาทนะฮะไม่ต้องห่วง องค์นี้เป็น แหวกม่านข้างเม็ด หลังปั๊มหนองอีดุกนะครับออกวัดหนองอีดุกหลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกนะครับ นี่ สวยๆดูง่ายๆนะครับ สวยๆดูง่ายๆเลยนะครับนี่นะฮะ หากพี่ๆ FC ท่านไหนชอบนะครับติดต่อสอบถามได้เลย วันนี้มาไวไปไวเลยนะครับบอกให้ นี่อันนี้เป็นแหวกม่านพิมพ์ใหญ่ นะครับ แหวกม่านพิมพ์ใหญ่ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม บอกแล้ววันนี้มีหลวงพ่อกวยทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ออกวัดหลวงพ่อกวยยุคพ.ศ.ต้นๆทั้งนั้นเลยนะครับ ทันตัวทุกองค์นะครับ นี่ องค์นี้เป็นสมเด็จ หลวงพ่อกวยหลังยันนะฮะ นี่นะครับ เนื้อดินผสมผงน้ำมันเหมือนกันนี่นะครับ สวยแห้งนะครับพระ หาดูยากทั้งนั้นเลยนะครับหากพี่ FC ท่านไหนชอบนะฮะติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จ หลวงพ่อกวยหลังรูปเหมือนนี่ เขียนว่าหลวงพ่อกวยนะครับหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ นี่ สวยๆดูง่ายๆนะครับ หากพี่ๆ FC ท่านไหนชอบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว3ช่องทางนะครับ ราคาไม่แพงนะพี่ๆไม่แพงนะครับ ผมกล้าพูดเลย นี่ หาดูยากมาก หาดูยากมาก สมเด็จปกโพเก้าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับลงรักจุ่มรักปิดทองนะครับหลังยันตุ๊กตานะฮะ ออกปี251314นะฮะ นี่ จุ่มรักปิดทองนะครับ ดูความเก่าของรักกระทองนะฮะ หาดูยากนะครับบอกเลยแบบนี้ ข้างหลังปั๊มยันตุ๊กตาพิมพ์เล็กนะครับ นี่ ให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับ นี่ องค์นี้เป็นปกโพเก้าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเนื้อดินผสมผง หลังพระแม่ธรณีบิดมวยผม ฝังเม็ดพลอยนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ คมชัดสวย นี่นะครับ หาดูยากแบบนี้ ผมรวบรวมไว้นานมากนะครับกว่าจะเอาออกมาลงได้แต่ละอันนะผมก็ค่อยๆเอาออกมาลงมั่ง รวบรวมไว้เก็บไว้บ้างนะครับก็วันนี้เอาออกมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับเพื่อพี่ๆท่านไหนชอบ อยากได้ไว้บูชาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยกับช็อปมะขามเฒ่าช่องใหม่นะครับ วันนี้มาแบ่งปันทุกรายการ สนใจองค์ไหนสอบถามได้เลย นะครับ ก็ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว3ช่องทางนะครับมีเบอร์โทรศัพท์ สามารถ add ไลน์ได้แล้วก็มีรูปภาพ QR code ของไลน์นะฮะ EP นี้ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ